เมื่อก่อนเราเรื่องเยอะยังไงทุกวันนี้มันต้องหนักกว่าเดิมอีกอะเมื่อก่อนมันยังไม่มีใครเรื่องเยอะเท่าอ้ำแต่ทุกวันนี้อ้ำคิดว่าทุกคนเรื่องเยอะแบบเนี้ยกันทุกคนแล้วแต่ตอนนี้อ้ำคิดว่าทุกคนดาราทุกคนก็คงต้องทำแบบเดียวกันแล้วอย่างที่อ้ำเคยทำมาก่อน
ขอเสียงปรบมือดังๆกับพรีเซนเตอร์โลนัส Radiant Serum ด้วยอั้มพัชราภาไทยเชื้อค่ะ
เป็นไงบ้างครับหลายคนบอกว่าถ้าสินค้าตัวไหนเปิดใหม่จะเขาต้อง จ้างเราเป็นพรีเซนเตอร์เพื่อที่เอาฤกษ์เอาชัย
จริงเหรอถ้าจริงนี่ได้ดุมโอทุกแบรนด์แล้ว
อืม
ถ้ามันจริงอะเนาะ
เออจริงๆมาถามนะวันนี้คือตรงไหนที่เรายังรู้สึกว่ายังเป็นได้อีกพรีเซนเตอร์เพราะเราเป็นมาตั้งแต่หัวจรดเท้าแล้ว
ผ้าอนามัยไม่มีนะ <laughs> คงใกล้วัยแล้วมันคงไม่ได้แล้ว
เออจริงๆมีติดต่อเข้ามาเยอะไหมครับผมกับ ผลิตภัณฑ์ต่างๆณวันนี้
ณวันนี้ยังมีคุยค้างอีกแค่ตัวเดียวเองค่ะ
อืม เพราะหลายคนก็ยกว่าเราเป็นหนึ่งในห้าคนที่ค่าตัว
คือตอนนี้เอาว่ามันยากสมัยนี้ที่เป็นข่าวกันทุกวันนี้ก็เยอะนะคะเมื่อก่อนเราเรื่องเยอะยังไงทุกวันนี้มันต้องหนักกว่าเดิมอีกอะแล้วมันก็แต่มันก็คือเป็นผลจากสิ่งที่เรา เมื่อก่อนมันยังไม่มีใครเรื่องเยอะเท่าอ้ำแต่ทุกวันนี้อ้ำคิดว่าทุกคนเรื่องเยอะแบบเนี้ยกันทุกคนแล้วก็จะเป็นมาตรฐานเดียวกันต่อไปนี้แล้วค่ะ
อืม แม้เราจะมีข้อจำกัดเยอะแต่หลายคนก็จะทุ่มเพื่อที่จะ
เมื่อก่อนลูกค้าจะไม่เข้าใจแต่ตอนนี้อ้ำคิดว่าทุกคนดาราทุกคนก็คงต้องทำแบบเดียวกันแล้วอย่างที่อ้ำเคยทำมาก่อนก็คิดว่า
อืมอืม จริงๆด้วยความที่เราเป็นอั้มพัชราภามันยากกับการตัดสินใจจะรับหนึ่งตัวไหมกับผลิตภัณฑ์ต่าง
ยากค่ะเพราะว่าเราอยากให้ทุกอย่างมันดีอะถ้าเกิดมันมีอะไรที่เสียขึ้นมาอ่ะอ้ำพูดยกตัวอย่างง่ายๆครีมอ้ำทำมาอ้ำไม่เคยเปลี่ยนสูตรเลยเพราะอ้ำเปลี่ยนมาแล้วมันไม่ดีสักที อ้ำก็เลยใช้ตัวเดิมตลอดอะไรเงี้ยมากี่ปีแล้วเพราะว่าเราลองแล้วมันไม่ดีเราก็ต้องใช้ตัวอันเก่าก่อนค่ะ
ๆตลอดระยะเวลาที่เราเป็นซุปเปอร์สตาร์หลายคนก็พี่อ้ำก็ยืนยันตลอดว่าอ้ำใช้จริงแล้วก็ใช้เหมือนเดิมมาโดยตลอด
ใช่ค่ะ
กับคำตอบที่เขาถามว่าคำถามที่บอกว่าอยากเจอคุณอั้มพัชราภาต้องทำยังไง วันนี้ยังมีคำตอบให้อยู่ไหมไม่ถอนหายใจ
โอ้ ทำอะไรอ่ะให้อ้ำพูดก็กระดากปากกันเนาะ <laughs> อย่าให้พูดเลย
เออ จริงๆมีคนมาถามเยอะเรามีคำตอบตรงนี้ให้เขาไหม
อ้ำไม่ได้มีการดูแลตัวเองอะไรมากเป็นพิเศษนอกจาก ทาครีมตั้งแต่ตอนมัธยม
โอ้ ทำไม่ทัน
แต่ไม่
ตอนนี้ไม่ทันแล้ว
เริ่มช้าก็มันก็จะช้าแต่มันก็ดีกว่าไม่เริ่มเลยนะคะอ้ำเริ่มเร็ว
ในสิ่งหนึ่งที่เราไม่เคยค่อยได้ยินคือพี่อ้ำไม่ค่อยพบแพทย์ที่ต้องแบบว่า
แพทย์อะไรอ่ะ
เพราะจริงนะเหมือนศัลยกรรมต้องยังไม่จำเป็นเลยสำหรับพี่อ้ำ
อ้ำขอเทียบไปตอนเด็กๆอ้ำอ่ะอ้ำว่าเราอายุเท่านี้มันเราไม่เปลี่ยนเพราะเด็กๆอ้ำไม่ได้ฉีดเลยเลยจนกว่า38ขึ้นมา37 38เนี่ยมันเริ่มทำเครื่องขึ้นมาเครื่องนู่นเครื่องนี้เริ่มฉีดนู่นฉีดนี่ใช่ค่ะแต่ตอนเด็กอ้ำไม่ได้นั่นเลยเพราะฉะนั้นอ้ำก็เลยไม่ได้เปลี่ยน อะไรมากบางคนเขาเริ่มทำตั้งแต่เด็กยังเด็กสมัยเนี้ยชอบทำอะไรตั้งแต่เด็ก
อืม
อ้ำไม่รู้ว่าตอนอายุ40กว่าเขาจะหน้าตายังเป็นเขาอยู่ไหมอะไรเงี้ย
เนี่ยเราดีใจไหมเวลาคนเจอเราชอบบอกว่าหน้าสดเราแบบ มันไปได้มันผ่านมันดี
มันแค่พอใช้ได้ดีกว่า
ทำไมอ่ะ
จะให้ฉันชมตัวเองว่าฉันสวยเหรอ
ชมดีชมดีสวย
ไม่ได้
ทำไม
ไม่ได้ไม่ได้ พอใช้ได้
เขินเหรอเขิน
มันอายเขาพอใช้ได้ค่ะ
แต่เขาบอกว่าหลักฐานอยู่ที่หน้ามันคือฟ้องว่ามันคือเรื่องจริง
ไม่พอใช้ได้เธอก็จะอวยฉันอยู่ได้เธอจะให้ฉันพูดอะไร
ไม่ใช่
หน้าสดก็รอด จะถามเคล็ดลับไงว่า
เออ มันยากมาคำถามแล้วมันไม่มีคำตอบ
อ้ำไม่ได้นอนดีอ้ำไม่ได้กินดี
เล่นเกมด้วย
อ้ำใช้สายตาหนักมาก
เออ
อ้ำไม่มีอะไรดีเลย นอกจากอ้ำทาครีมแต่เด็ก
จริงๆเราซีเรียสมาเราอยากสตาร์ฟหน้า
จริงๆอยากทุกวันนี้พอเห็นการเปลี่ยนแปลงหน้าแม้แต่นิดเดียวอ่ะเสียใจเหลือเกินไม่อยากออกจากบ้านเลย จริงๆ
ตรงไหนเหรอมันตรงขอโทษตรงไหนที่รู้สึกว่าเสียใจรู้สึกว่า
ก็ทั้งหน้านั่นแหละ มันก็มีค่ะมันจะไม่เหมือนเดิม ตาเด็กกับตาที่อายุมากขึ้นมันจะไม่เหมือนเดิมแต่ยังดีว่าเราก็บอกว่าโชคดีที่ไม่เปลี่ยนเวลาเราไปหาหมอเราก็บอกว่าหมอคะ คือสนิทกับคุณหมอด้วยนะแล้วก็เป็นคลินิกที่เรา
คุณเคย
ประจำ เราก็จะบอกคุณหมอคะ อะไรก็ได้ขอค่อยๆนะคะมาได้เรื่อยๆแต่ค่อยๆไม่อยากจะแบบโคมค่ะ
ถาโถมเหรอ
ไม่อยากจะโคมคามแล้วมันจะทำให้เราเปลี่ยนอ้ำมาได้บ่อยๆอ้ำสามารถมาได้เรื่อยๆอ้ำขอแบบค่อยเป็นค่อยไปอ้ำไม่อยากให้มัน ใช่เปลี่ยนไปเร็วอ้ำยังรับไม่ได้การเปลี่ยนเร็ว
ถึงจะ
กินอย่างทุเรียนเกี่ยวไหมคะแม่
จะบอกว่าที่ผ่านมาตั้งแต่เด็กกินทุเรียนแล้วทำให้ผอมสำหรับอ้ำนะคะอ้ำไม่รู้คนอื่นเป็นยังไงแต่อ้ำอ่ะ ทำให้ผอมแต่ไม่ได้กินอย่างอื่นไปนะแต่ทุกวันนี้มันทำให้อ้ำอ้วนเพราะอ้ำกินทั้งเค้กทั้งครัวซองทั้งทุเรียน มันเยอะมากจนอ้ำเอาน้ำหนักลงยากมากเลย เมื่อก่อนภายใน 2-3 วันอ้ำลงได้แต่ตอนนี้อ้ำกว่าจะลงนะ แค่ดมก็อ้วนแล้วอะ <laughs> แค่ดมก็ท้องอืดแล้ว
แต่ว่าตอนนี้พี่อ้ำเองก็ประสบปัญหาน้ำหนักขึ้นไว
ขึ้นไวค่ะ ประสบปัญหา หนักหนักอยู่ค่ะ
อย่างล่าสุดที่เราโพสต์ว่ามีคนเอารูปเราไปแอบอ้าง
จำไม่ได้แล้วอ่ะอ๋อค่ะ
เป็นยังไงบ้างที่ไปที่มาเราไปเห็นยังไง
จบแล้วเขาขอโทษแล้วค่ะ น่าจะไม่ใช่คนไทยมั้งคะน่าจะต่างชาติ
อ้าว
อันนี้พี่อ้ำได้แบบ
แจ้งตำรวจค่ะ แต่ก็คือไม่มีอะไรแล้วอ้ำก็ลบไป ใช่พอเขาขอโทษแล้วเขาก็ลบแล้วมันก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นค่ะ พอเขาลบแล้วเขาขอโทษก็โอเคอ้ำก็เข้าใจได้ค่ะ
เราก็ไม่เอาเรื่องต่อจบแค่นั้น
ใจดีเนาะใจดีเนาะ
ที่โดนแอบอ้าง
ก็เจอบ่อยนะคะที่ผ่านมาก็เจอบ่อย
พี่อ้ำเราแค่คำขอโทษเดียวเหรอคะไม่เอาเป็น
คือถ้าคนที่เขาดื้อด้านอะ แล้วมัน <sighs> พูดอธิบายไงให้เขาจะเอาดื้อด้านแล้วก็ไม่เอาออกยังแบบท้าทายอะไรเงี้ยมันก็จะอันนั้นอาจจะต้องฟ้องหรือว่าเงินแต่อันเนี้ยเขาพอเราพูดไปปุ๊บ แจ้งคุณตำรวจปุ๊บ ทุกอย่างเขาเอาออกแล้วเขาเขียนขอโทษ อ้ำก็ถือว่าจบ ก็ไม่ได้ติดใจว่าที่ผ่านมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่เราก็ไม่รู้ว่าที่เราต้องออกมาพูดเราไม่รู้ว่าเขาอ่ะมันเป็นเกมที่หลอกเงินเป็นเกมการพนันหรือเปล่าอาจจะเป็นเกมที่เข้าไปเล่นเป็นเกมดูน่ารักน่ารักแต่จริงๆแล้วมันเป็นการพนันหรือเปล่าอย่างเงี้ยเราแค่ออกมาพูดว่าเราไม่เกี่ยวข้องนะแค่นั้นเองค่ะ
ช่วงนี้ถามพี่อ้ำหน่อยค่ะพูดถึงการกินได้ข่าวว่าพี่อ้ำเหมือนจะเป็นนักรีวิวแล้วเพราะว่าไปงานพี่เอไปร้านนู้นมิกมาตอนนี้คนตามไปถล่มทลายมากเลยค่ะ แต่งตัวเป็นนักรีวิว
อ้ำชอบไปตลาดพวกนี้อยู่แล้วทุกคนพอทราบว่าจะเจออ้ำได้ทุกคนแอบถ่ายรูปตามตลาดพวกนี้ อ้ำชอบการกินของพวกนี้มากแล้วเมื่อวานอ่ะพี่เอให้อ้ำมา เชื่อไหมเต็มคันรถตู้เย็นสามตู้เย็นอ่ะแช่ไม่หมด เพราะพี่เออ่ะอยากจะให้อ้ำอุดหนุนกับทุกๆร้านด้วยโดยเขาก็จะจ่ายให้เราอย่างเงี้ยแล้วเอาของมาไม่หมดต้องเอารถอีกคันไปเอามานะรถของบ้านพี่เอมาส่งมาอีก เยอะมากเขาอยากอุดหนุนทุกร้านนะคะ
จอยเลยนะคะ
แล้วให้เรากินนะคิดดูดิว่าเราก็บอกว่า เรากินได้ทีละนิดได้ไหมแต่เราก็ต้องกินทุกร้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็เลยจอยเลย
ใช่
จริงๆเราคิดจะเปิดร้านในเอแฟร์บ้างไหมครับ
เฮ้ย ตีทำไมเธอรู้อ่ะ
อ้าว
อีก3 เดือนอันจะเปิดเหมือนพี่เอนั่นแหละค่ะ ฝากมาด้วยนะ
อะไรยังไง
มาหลายๆครั้งได้ไหม
อ่า
มาทำข่าวนะ
อ่าอ่าอ่า
มานะโอเค
อะไรคือแรงบันดาลใจที่รู้สึกว่าอยาก
ก็อ้ำอ่ะชอบกินอันนี้แล้วอ้ำไปที่อีสต์วิวอะค่ะเซ็นทรัลแถวบ้านอ้ำแถวเลียบทางด่วน
อืม
อ้ำก็ไปเดินซื้อตลอดอ้ำก็รู้สึกว่าถ้ามันมีอะไรที่เราแบบเลือกร้านค้าได้อะที่มันรวมร้านค้าที่เราชอบอะมันก็ดีมากนะอย่างงานพี่เอมันเป็นรวมร้านค้าที่ อ้ำไม่เห็นมีเจ้าไหนที่ไม่อร่อย
อ่าอันนี้คือจากสนองนี้เพราะเราชอบกิน
อ้ำชอบเดินซื้ออันเนี้ย
อ่า
ชอบอาหารที่แปลกๆอย่างเงี้ยเพราะบางทีบ้านอ้ำอยู่ไกลแกร็บมันไม่มาส่งอ้ำอ่ะ
สะเทือนใจแกต้องทราบไหมเนี่ย
เขาไม่มาส่ง
ไปเดินเอง
ส่งอ่ะแต่เขาคิดเพิ่มอ่ะ
อ๋อบวกเพิ่ม
<laughs> ไม่ใช่แกร็บไม่ดีบ้านอ้ำอ่ะมันเป็น2 ประตูประตูเข้าออกอันเนี้ยคนนอกเข้าไม่ได้ประตูอันเนี้ยแกร็บเข้าได้แต่มันไกลบ้านอ้ำ3
ระยะทาง
กิโลประตูที่ใกล้อ่ะแกร็บเข้าไม่ได้แกร็บเข้าไม่ได้อ้ำโดนชาร์จบางทีก็ โดนด่าด้วย
ไกลไป
<laughs> ใช่อ้ำก็เลยบอกว่าเออฉันไม่สั่งก็กินอาหารแถวบ้านละกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็เลยเวลาออกมาทีก็ต้องซื้อตุนๆไว้
ใช่เอา
อย่าง3 เดือนที่จะเปิดนี่คือเราจะต้องยังไงบ้าง ให้เชิญชวนว่า
คัดร้านเองไหมคะ
ทำร้านเองหรือจะเปิดเป็นแฟร์เลย
ก็คัดร้านเองอยากคัดร้านเองด้วยค่ะอยากได้ที่อร่อยอยากได้ที่มันมาแล้วมีทุกอย่างจริงๆอ่ะและอ้ำซื้อจริงๆ
การันตีได้ว่าเรารีวิวมาหมด
แต่พี่เองานพี่เอเขาทำไปดีมากๆแล้วอ้ำไม่รู้ว่าอ้ำจะทำอะไรไปสู้เขา
อ่า
เราจะมีเพลงแข่งกับพี่เอไหม
เขาปูเฟอร์สีชมพูเราจะยังไง
เราต้องปูสีม่วงรอเขาเลยอะ
เออ
จริงๆพี่เอมีส่วนอันนี้ด้วยนะคะของอั้มพี่เอก็เสนอแนะด้วยก็อาจจะชวนเขามาหุ้นด้วยอะไรเงี้ยอยู่แล้วอะไรเงี้ยค่ะ
เขาจะเปิดแข่งกันไงไม่ใช่
ก็อยากจะแข่งกับนางแต่สู้นางไม่ได้หรอก
แน่นอนว่าต้องมีเมนูโปรด
ใช่ค่ะต้องมีครัวบ้านเอในนี้แน่นอน
อ่ะให้พี่อ้ำฝาก3 เดือนเจอกัน
3 เดือนเลยเหรอเราจะไม่เจอกันอีก3 เดือนเลยใช่ไหมคะ
ไม่เจอไงแต่หมายถึงว่าเราจะต้องฝากไอ้อ้ำแฟร์อ้ำเป็นไง
อ้ำแฟร์งานแฟร์
อ้ำฝากพี่ๆน้องๆนะคะทุกคนว่ามาทำข่าวนะเราบังคับเลยนะว่าคุณต้องมาทุกครั้งได้ไหม มาช่วยอ้ำเนาะ
อาจารย์
โอเคค่ะก็ขอบคุณมากจ้างอ้ำตลอดนะคะ โอเคนะคะ บ๊ายบาย